และผู้ประกอบการรายแรก มาพร้อมกับธุรกิจที่นำสมุนไพรพื้นบ้านอย่างหัวหอม มาสกัดเป็นน้ำมัน และทำกำไรได้สูงถึงเดือนละ 1.7 ล้านบาท
สวัสดีค่ะ ไม้นะคะเภสัชกรหญิงชยนิชชูแขค่ะ ธุรกิจของไม้คือผลิตภัณฑ์น้ำมันหัวหอมสกัดออสพีค่ะ ตัวช่วยในการบรรเทาอาการคัดจมูกค่ะ shark ทุกท่านทราบไหมคะว่า มีพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะจำนวนไม่น้อยที่ยังมีความเชื่อผิดๆที่ว่า การใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเมนทอลการบูรพิมเสนทำให้ลูกน้อยหายใจสะดวก หายใจโล่ง ส่วนผสมเหล่านั้นอาจก่อให้เกิดการระคายเคืองเยื่อบุทางเดินหายใจ อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ และมีภาวะหนึ่งค่ะ เรียกว่าภาวะ G6PD หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งง่าย ๆ ว่าโรคแพ้ถั่วปากอ้า เด็กเหล่านั้นค่ะ เขาไม่สามารถที่จะสูดดมผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเมนทอลได้ หากสูดดมไปแล้วค่ะ จะทำให้เกิดการกระตุ้นทำให้เม็ดเลือดแดงของเขาแตกค่ะ และเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ ไมค์ค่ะ ได้นำไอเดียจากสมุนไพรพื้นบ้านอย่างหัวหอม หอมแดงและหอมแขกค่ะ โดยการนำมาทุบหรือบุไว้วางไว้บนหัวเตียง เพื่อนำไอหอมระเหยเหล่านั้นมาบรรเทาอาการคัดจมูก แต่นั่นเป็นวิธีการเตรียมที่ยุ่งยากเลอะเทอะและเสียเวลาอีกด้วยค่ะ มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์พร้อมใช้งาน ไม่มีส่วนผสมของเมนทอลการบูรพิมเสนน้ำหอมออสพีค่ะ ไม่ได้ดูแลแค่ลูกของไม้นะคะ แต่ดูแลคนไทยไปกว่าแสนคน ผ่านช่องทางการขายไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์ โดยเราโกยยอดขายค่ะ กว่า 1.7 ล้านบาทต่อเดือน วันนี้เรามีข้อเสนอให้กับ Shark ค่ะจำนวนเงิน 2 ล้านบาทและกับหุ้น 20%ค่ะ
อันนี้นี่เปิดบริษัทมากี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ 3 ปีค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือว่าบริษัทนี้มีผลิตภัณฑ์เพียงแค่ตัวเดียว
ตอนนี้มีตัว
ขอบคุณมากครับ
น้ำมันหัวหอม แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเพิ่มเป็นตัวสติกเกอร์ค่ะ เป็นตัว mock up ขึ้นมา
ตอนนี้วางขายอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้กระจายในร้านขายยากว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศค่ะ
ผลิตเองเลยเหรอ
อ๋อ ตอนนี้ใช้ OEM อยู่ค่ะ
เมื่อกี้ได้ยินถูกหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันว่ายอดขายคือ 1.7 ล้านบาทต่อเดือน
ค่ะ
ปีที่แล้วขายเท่าไหร่นะครับ
ยอดขายอยู่ที่ 1.5 ล้านบาททั้งปีเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ 1.7 ล้านบาทต่อเดือน
อันนี้คือมาขายออนไลน์ก็เลยทำให้ยอดขายดีขึ้นหรือว่าขยายตลาดโดยร้านยาเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ทั้งคู่เลยค่ะ ทางด้านออนไลน์แล้วก็ขยายตลาดของทาง TikTok และ Facebook ทางออฟไลน์อะค่ะ ก็กระจายร้านขายยากว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศ แล้วก็เดือนหน้าค่ะ จะวางขายในร้านยาเอ็กซ์ต้าใน 7-Eleven กว่า 500 สาขาค่ะ
Capacity ในการผลิตได้มากน้อยแค่ไหนอะ
กำลังการผลิตประมาณ 1 ตันต่อวัน
สัดส่วนออนไลน์ออฟไลน์เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ออนไลน์อยู่ประมาณ 30%ครับ
ออนไลน์30
แล้วหัวหอมเอาที่ไหนฮะหัวหอมเนี่ยจากชาวบ้านหรือต้องเลือกจังหวัดไหมหรือว่าไม่จำเป็น
เลือกค่ะ เพราะว่าดินแต่ละที่ค่ะ
อ๋อ
มันทำให้สารสำคัญของหัวหอมก็คือตัวควอเซตินปริมาณไม่เท่ากันค่ะ
อ่า
คัดเลือกฟาร์มออร์แกนิก ไม่มีการใช้สารเคมี
แล้วพืชออร์แกนิกเนี่ยทำให้การกำลังการผลิตมันน้อยลงนะจะถ้าทำเป็น mass มากๆจะไหวเหรอจะผลิตทันไหม
ตอนนี้ค่ะเราได้กระจายความเสี่ยงในการหาซอสนอกจากในประเทศแล้วยังหาต่างประเทศด้วยค่ะ
ยอดขาย 1.7 ล้านบาทต่อเดือนเนี่ยแล้วกำไรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
760,000ครับ
นี่คือบรรทัดสุดท้ายแล้วหรือว่ากำไร
Net profit เหรอครับ
net profit แล้วนะ
ใช่ครับ
50% เนี่ย 50% น่ะ
ครับผมจริง GP อยู่ที่ 70 ถึงเกือบถึง 80% เลยครับแต่ว่าค่าคอร์สอื่นๆก็ทำให้
งั้นแบบนี้มีคนอยู่ที่พนักงานกี่คนครับ
พนักงานตอนนี้ค่ะทีมบริหาร5ที่เหลือจะเป็นพนักงานขายค่ะ11ท่านค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ฮะค่า OEM
ต้นทุน GP จะ 70% ครับ
ขวดหนึ่งประมาณเท่าไหร่ราคาขาย
169ค่ะขวดเล็กขนาดใหญ่ขายอยู่ที่590 บาทค่ะ
ยอดขาย ก็ค่อนข้างดีต่อเดือนกำไรก็ดีมากตัวเลขที่ให้มา2ล้านที่ 20% เนี่ยต้องการช่วยให้ Shark ช่วยอะไรนะครับ
คือเราต้องการมากกว่าแค่ตัง2ล้านนะครับเราอยากได้ connection ได้ partner ได้ช่องทางการขายเพิ่มครับเพื่อเราเป้าหมายของเราเราต้องการที่จะผลักดัน OZ-P เนี่ยให้เป็น top of mind brand ในกลุ่มตลาดแม่และเด็กครับ
ผู้ใหญ่ไม่เอาเลยหรือว่า
ในอนาคตเราทำแน่ครับ
ก็คือตอนนี้ค่ะเราทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะได้รับรางวัลนวัตกรรมสุดยอดธุรกิจนวัตกรรมแห่งชาติด้วยค่ะ
ส่ง
ไอตัวผลงานที่ลองทำกับม.สงขลาครับอันนี้ออกมาเป็นงานวิจัยอะไรไหมครับ
มีผลวิจัยอะค่ะที่เขารวบรวมในโครงการของ iTab อะค่ะ
ไอตัวอันเนี้ยครับมันมีสารอื่นๆไหมที่สามารถทดแทนได้เป็นเรามีแบบ competitor ตัวอื่นหรือเปล่า
ในตลาดค่ะถ้าเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มเดียวกันผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็นลักษณะบาร์มอะค่ะแต่ว่าตัวนั้นจะมีส่วนผสมของเมนทอลการบูรพิมเสนนะคะทำให้ไม่สามารถใช้ในเด็กต่ำกว่า2ปีได้
แล้วตัวสารที่ไม่ต้องใช้การบูรหรือพิมเสนนะครับมีแบรนด์อื่นหรือว่าแบบแบรนด์
ก็จะมีน้ำมันยูคาลิปตัสเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวนั้นอาจจะ
อื่นในโลก
concern ในเด็กแรกเกิดเหมือนกันค่ะ
ร้านยาวางเครดิตเขาเท่าไหร่ให้เขาให้เครดิตเท่าไหร่
เครดิตของถ้าเป็น Safe Drug ก็จะเป็น90วันค่ะ3เดือน
โอ้โห โหดจังแล้ว2ล้านเอาไปทำอะไรครับ
ก็อย่างแรกเราจะเพิ่มกำลังการผลิตครับเพราะว่าตอนนี้เราขายดีมากกว่าปีแล้วมากจนถึงขั้นที่ว่าเราต้องเปิด pre-order เพื่อรองรับยอดขายบางส่วนเลยทีเดียวตอนนี้เราต้องเร่งผลิตให้กับเซเว่นมากกว่า500สาขาครับ
คุณได้มา100 บาท ก็เอาเงินสดไปวางหอมหัวใหญ่หอมแดงซื้อมานะเข้าโรงงานเสร็จค่าผลิตคุณจ่ายแค่อีก 50% แต่พอคุณได้ของมาปั๊บคุณไปวางเครดิตอีก90 วัน กว่าคุณจะได้เงินจาก1ขวดเนี่ยก็คืออีก90 วัน Cash Flow คุณสะดุดแน่นอนเลยอันนี้อันตรายมากเลยถึงแม้ product คุณจะดีเนี่ยตรงนี้คุณต้องแก้ตรงนี้ก่อนนะก่อนจะก้าวไปอีก step นึงนะ ผมกลัวว่าจะไม่ไหวเอานะเนี่ย จะแก้อย่างไร ไม่ให้คิดได้ยัง
ยัง
ยัง
ไม่ได้คิด
เลยค่ะ
ผมมาชอบ Product ผมมาชอบ Product แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไปช่วยเขายังไงผมมองว่าผมคงไม่ได้เป็นประโยชน์มากกับทางผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้นผมขอผ่านก่อนครับ
ขอบคุณมาก
ส่วนตัวก็ชอบมากเลยค่ะ ก็คือจริงๆเป็นคนไม่ทานหัวหอมเลยแต่ว่า ก็เซอร์ไพรส์มากที่ชอบผลิตภัณฑ์แล้วก็ มันสดชื่นมากแล้วก็เนี่ยทาไม่หยุดเลยค่ะ ชอบนะคะ แต่ว่าก็ไม่เหมือน ไม่รู้ว่าจะไปช่วยในส่วนไหนเลยจริงๆอะค่ะ ก็อาจจะต้องขอผ่านก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆมีหลายผู้ประกอบการนะคะ ที่แต่ละคนมาด้วยหนึ่งผลิตภัณฑ์ แล้วก็ของฉันเนี่ยเจ๋งที่สุดดีที่สุดแค่นี้ เอาแล้วตัวต่อไปยังไง ช่องทางการจัดจำหน่ายจะเพิ่มขึ้นจะ scale up ได้ยังไง ถ้าคุณคิดจะเป็นผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้น ไม่ใช่เป็นเภสัชกรหญิง คุณต้องคิดอะไรมาเป็นแผนธุรกิจที่มากกว่า 1 ตัวแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอผ่านก่อนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตัวนี้ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ แต่ว่า อาจจะเป็นผมเองที่ความรู้เกี่ยวกับพวกนี้ยังไม่มากพอ ผมขออนุญาตผ่านก่อนนะ
ยิ่งขายดี cash flow ก็ขาดอะ ทำยังไงดีอะเนี่ย
ขยายช่องทางออนไลน์
ถ้ามี solution หรือแนวทางแก้ไขตอบผมได้ผมก็โอเคนะ ผมก็จะดำน้ำให้คุณแหละ แต่ตัวต้องเปียกด้วยกันนะ ไม่ผมเปียกคนเดียว นะผมให้2 ล้าน 30%
เชิญทั้งสองท่านปรึกษากันก่อนได้นะคะ
ไม่เอาหรอกไม่เอาไม่อยากทำกัน ใช่ไหม
หมดเลย ตอนแรกที่เราคิดมาดีแล้ว
ตกลองสัก22ฮะ ให้มากสุด22
ลองดู
ให้มันมีเพิ่มเรตติ้ง
อ่ะลองดู
ถ้าขออนุญาตต่อรองนิดนึงได้ไหมครับ
ต่อได้ครับคุณเลน
ที่ 22% ได้ไหมครับ ให้มากสุด
ไม่ได้ ถ้าจะ27อ่ะ
27
ก็ตกลงรับดีลครับ
ครับรวยๆครับขอบคุณครับโอเค
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ยินดีด้วยยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับพี่นะ
ดีใจค่ะดีใจ
มากครับแล้วก็เห็น potential ในธุรกิจของเราอะครับ
ก็จะนำไปวางแผนนะคะ เกี่ยวกับ Cash Flow ในบริษัทมากขึ้นค่ะ ว่าเราจะจัดการกับมันยังไงบ้างอะค่ะ
แต่เด็กใช้ได้ดี
แต่ดีดีอาจารย์ตัวนี้หอมจริง
หอมมากนี่ดมยังไม่หยุดเลย
นี่เราดมกันมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วหลายน้ำมันมากเลย <laughs> แต่ตัวนี้หอม